สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวเพื่อนแล้วกันนะ แต่ว่าผมจะไม่บอกว่าใครนะฮะ ส่งมาหลังไมค์นะครับ แต่ว่าเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อเช้านี่เพื่อนคนนี้นะครับ ขายสินค้าที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญ คือตกประมาณ หกหมื่นสามพัน บาท ทักผมมา พี่โอ๊ต นี่ผมขายได้ใช่ไหม <laughs> เหมือนตัวเองยังไม่อยากเชื่อ ตัวเองตั้งเองแท้ๆ แต่ผมแนะนำอย่างนึง นี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่น่าสนใจนะครับ คือเพื่อนคนนี้ตั้งขายแบบ offer นะครับ ราคาตั้งขายนะฮะ ไม่บอกราคาแล้วกัน แต่ปลายเปิดไว้อยู่ประมาณ สองพัน กว่าเหรียญ เสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าต่อมาฮะ มีการต่อราคากัน ต่อราคากัน แล้วก็เป็นของมือสองด้วยนะ ต่อราคากันจนจบที่หนึ่ง เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือ หกหมื่นสามพันสองร้อย กว่าบาท คน คนขายนี่ยังงงอยู่เลย เฮ้ย นี่พี่โฮสนี่ผมขายได้ใช่ไหมนะครับ ผมก็เลยเอามาโชว์ใน ใน ไลน์ แอดว่า เฮ้ย คุณดูเพื่อนทำได้ คุณก็ทำได้ เล่าประวัตินิดนึง เพื่อนคนนี้โดนบีบออกจากงานประจำ ซึ่งเงินเดือนเขาผมว่า <coughs> โอเคอยู่ แต่โดนบีบ เมื่อก่อนเขาไม่ได้คิดที่จะมาเป็นพ่อค้าออนไลน์เลยครับ แต่ว่าโดนบีบ ซึ่ง ซึ่งผมอยากพูดว่าปีนี้มันเป็นปีแบบหฤหดแน่ๆ และผมเชื่อว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้ หรือคนในกลุ่ม ไลน์ แอด สมาชิกที่ติดตามผมเรื่อยๆเนี่ย มันต้องมีโดนบีบบ้าง หลายสาขา หลายอาชีพมากๆ แล้วอยู่ดีๆ เขาไปฟังสัมมนา eBay ฟรี แต่ว่าเป็นของมหาวิทยาลัย แล้วอยู่ดีๆ เขาก็สนใจขึ้นมา แล้วก็มาเจอผม แล้วก็อยู่กันมาประมาณครึ่งปีกว่าๆ เพียงครึ่งปีกว่าๆนะครับ แถมอยู่ต่างจังหวัดด้วย ไม่ได้อยู่กรุงเทพ ปัจจุบันเนี่ย รายได้บน eBay นะครับ เลยงานประจำไปเยอะนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆถามว่า เมื่อกี้คุยกับเพื่อนอยู่คนนึง คุณเปิ้ลน่ะ ขาประจำบอก เนี่ยพี่โอ๊ตนี่แหละ มันต้องโดนบีบ คุณเปิ้ลก็เหมือนโดนบีบเหมือนกัน <coughs> เดี๋ยวว่าของเขายังไม่ได้ทำงานประจำ ยังเป็นนักเรียนมหาลัย เพียงแต่ว่าทำงานที่มันเหนื่อยมาก ทำงาน สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ไม่ไหว แล้วก็อยากหาอะไรทำ จนเขามาเจอ eBay คุณเปิ้ลนี่ก็ปัจจุบันนี่ก็วันละร้อยกว่าเหรียญแล้ว น่าจะสองร้อยแล้วมั้ง เผลอๆขายได้ อ่า คุณ อ่า นี่ก็ผมใบ้ว่าคุณ A แล้วกัน คุณ A ก็เหมือนกัน ก็คือโดนบีบ แต่เป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรก็ตั้งใจจริงๆ ผมขอเรื่องเดียวอะ คุณตั้งใจจริง นะครับ แล้วปัจจุบันผมเชื่อว่ากำไรจากการทำ eBay ตอนนี้ของคุณ A เนี่ย <coughs> แซง แซงเงินเดือนประจำอาจจะเป็น สองสาม เท่าแล้ว โดยที่เขาไม่ได้คิดมาก่อน เพียงแต่ว่าข้อเสียของพวกเรานะ ในการขายของออนไลน์นะครับ หนึ่ง ปลายปีไม่มีโบนัส เฮ้ย เออ นิดนึงธุรกิจที่เมื่อก่อนคุณเอเป็นพนักงานประจำนะครับ เป็นธุรกิจขาลงของปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะ เมื่อกี้ผมดูข่าวเนชั่น แล้วก็ถ่ายรูปมือถือไว้ด้วย วันนี้วันที่ สิบ สิบ สิบหก นะฮะ เลยกลางเดือนมาละ สิบหก มกราคม เดี๋ยวส่ง ส่งไปให้ในกลุ่ม ไลน์นะครับ <coughs> ธุรกิจขาลง ซึ่งผมเห็นด้วย ซึ่งคุณเออยู่ในธุรกิจขาลงด้วย จะว่าไปเขาก็โชคดีนะ <laughs> โดนบีบให้ออกจากธุรกิจขาลง แล้วมาอยู่ธุรกิจขาขึ้น อ่า ซึ่งการขายของออนไลน์นี่คืออันดับหนึ่งในธุรกิจขาขึ้นของปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับเพื่อนๆ อ่า แล้วก็มีเพื่อนถามอีกว่าคุณเอขายอะไร ซึ่งตาม ตาม เอางี้ผมเรียกว่าตาม เขาเรียกว่าตามอะไรว่าตามมารยาท ตาม <coughs> ผมไม่สามารถบอกเพื่อนๆได้นะ แม้จะเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะครับ เอาเป็นว่าชิ้นนี้เป็นความลับของเขา แต่ผมบอกได้อย่างนึง แล้วผมก็มั่นใจว่า คืออันนี้ผมยังไม่ถามคุณเอแต่ผมมั่นใจ เพราะผมเคยเห็นอยู่ แต่ผมหาของไม่ได้ คุณเอน่าจะเจอจากลิงก์ขายดีของผม ที่ทำให้เพื่อนๆนี่แหละครับ แต่ไม่บอกนะว่าลิงก์ไหน เพราะผมก็เคยเห็นอยู่ ไม่บอกว่าลิงก์ไหน แต่คุณเอเจอสินค้าจากลิงก์ขายดี และคุณเอก็เห็นว่า เฮ้ย เราหาได้นี่หว่า ทำไมเราจะขายไม่ได้ feedback คุณเอนี่ตอนนี้แค่ประมาณ เอาเป็นว่ายังไม่ถึงสองร้อยอ่ะ แต่ตอนนี้รายได้คุณเอ <coughs> ในใน eBay นี่เป็นกอบเป็นกำแล้วนะเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกคนที่ <coughs> กำลังตั้งเป้านะ ผมมองนะ ตอนนี้ที่ผมถ้าผมเชียร์นะ หนึ่งขายของออนไลน์ สองทำ YouTube แต่เงินที่มาเร็วกว่าคือขายของออนไลน์นะครับ แต่ถามว่า YouTube นะทำไหม ผมอยากให้คุณพยายามกับมันนะ จริงๆ แม้แม้จะมาช้านะ YouTube เนี่ยมาช้า แต่คลิปมันอยู่เรื่อยๆ มันยาว เหมือนที่ผมก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยเห็นปะ ผมก็ทำคลิปโชว์สินคงสินค้าโชว์ลูกศิษย์อะไรแบบนี้ ผมไม่ได้โฆษณาใน Facebook ผมไม่ได้โฆษณา อาจจะมีอาจจะมีโฆษณาใน Google บ้างนะครับ มี Google บ้างนิดหน่อย เดือนละประมาณ สามพัน กว่าบาท โฆษณา แต่ Facebook นี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ลงละ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ย ลงลงโฆษณา Facebook มาหลายปีมาก แต่การทำ YouTube เราก็ขายของได้ การทำ YouTube เราก็จะมีพวก tie-in โฆษณาได้ แต่ถ้า YouTube เนี่ยคุณอาจจะต้องรอเป็นปี เหมือนผมอ่ะ ผม ผมมาตั้งเป้าปีมกราปีที่แล้วเนี่ยครับ ว่าเราจะทำ YouTube ให้คนรู้สึกมั่นใจในธุรกิจสอนของเรา และเขาก็มาจาก YouTube ผม ผมกล้าพูดเลยว่าตอนนี้คนมาเรียนผมทาง YouTube ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะ คุณเก่งอะไร คุณสามารถโชว์สิ่งนั้นบน YouTube ได้นะครับ แต่ส่วนของ part ขายของออนไลน์เนี่ยอาจจะมาเร็วกว่า YouTube อย่างคุณ A เนี่ยทำมาประมาณครึ่งปีกว่า รายได้ก็เริ่มมา แต่แต่มันมันเหนื่อยต่างกันนะ ขายของเนี่ย เฮ้ย เราต้องหาของ เราต้องส่งของ แต่ YouTube เนี่ย เราต้องทำคลิปนะครับ อ่ะ แต่อ่ะ บัตร YouTube ไปก่อน คลิปนี้กลับมากลับมาเรื่องของเราก่อนนะครับ ก็คำถามนะฮะที่เพื่อนๆหลายคนถามว่าเอ้ยพี่โอ๊ตเขาขายอะไร ผมขอไม่ตอบ แต่ผมบอกอย่างเดียว คุณไปดูในลิงก์ขายดีของเราเหอะ รับรองครับ มีของดีอยู่เยอะ แล้วคุณจะได้ไอเดียในการทำเงินบน eBay อีกมากมายมหาศาล ใช้ลิงก์ขายดีของผมให้เป็นประโยชน์ และผมบอก ผมกล้าพูดเลย คุณ A ก็เจอไอเดียจากในนี้นี่แหละ ซึ่งผมมองว่าทุกคนคุณทำได้ คุณหาไอเดียสินค้าขายดีมีราคาได้จากในลิงก์สินค้าขายดีโอ๊ตออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์หนึ่งหรือลิงก์สอง ขอให้คุณตั้งใจฮะ เจอของวิเคราะห์คำนวณและลงขาย ลงไปเรื่อยๆ ให้ร้านคุณมีสองร้อยรายการ ผมมั่นใจ ยังไงยังไงกำไรคุณต้องหมื่นบวกแน่นอน แต่ต้องวิเคราะห์ของด้วยนะ วิเคราะห์ก่อนลงนะครับ วิเคราะห์ก่อนลง ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นแรงบันดาลใจฮะ ให้หลายๆคนที่กำลังเริ่มทำว่า เฮ้ย มันมีคนทำได้ ไม่ใช่คนเดียวด้วย หลายคน ขายของออนไลน์มัน มัน มันไม่ได้ยากจนเกินไป เพียงแต่ว่าปัญหาคนส่วนใหญ่แหละ ไม่รู้จะขายอะไร ซึ่งลิงก์ของผมตอบโจทย์ให้คุณแล้ว ใช้มันให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ก็ <coughs> นะ ก็ติดตามของเราได้นะครับ นี่เว็บไซต์นะฮะ รูปเป็นอะไรวะ รูปหายวะ มาแล้ว